ฮาริโอมทุกท่านนะทั้ง เป็นแฟนเพจของเทวาลัยและผู้ที่อยู่ในไลน์เทวาลัยศิวะมหาเทพ หรือของสวามีศิวนันดาณวันนี้ก็ถือโอกาสนะเป็นวันปีใหม่ของชาวไทย นะครับและก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านที่ ได้เป็นตัวแทนของ ชาวฮินดูและเป็นตัวแทนของพวกเราที่ศรัทธาต่อองค์พ่อศิวะเจ้าองค์พระพิฆเนศที่ได้เป็นตัวแทนมาทำพิธีสรงน้ำนะเขาเรียกจริงๆแล้วเขาเรียกสรงสนานนะเป็นการสรงน้ำแด่ผู้หลักผู้ใหญ่ นะก็ต้องขอขอบคุณที่เห็น ยังเห็นกับบาบาเองว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งใน ทางศาสนาก็ดีใน ทาง มนุษย์ก็คือเราก็จะทำพิธีตรงนี้กับปูชนียบุคคลและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วไปเพื่อเกิดความเป็นสิริมงคลนะและดอกไม้ที่บาบาถืออยู่ในมือนี้ก็จะนำถวายแด่องค์พระศิวะเจ้าเพื่อให้พวกท่านทั้งหลายและชาวกลุ่มไลน์นะของสวามีได้รับบุญบารมีโดยถ้วนทั่วจากนี้ไปนะก็จะขอตัดคลิปไปเพื่อที่จะทำพิธี สรงสนาน สง บาบาเพื่อที่จะให้เกิดความร่มเย็นขอพรอันประเสริฐสูงสุดจากพระผู้เป็นเจ้าประทานพรแด่ทุกๆท่านที่ชมคลิปนี้สวัสดี อันนี้ถวายพระพิฆเนศ เอาสาธุคราวนี้มา
อ้อมไปด้านโน้น อ้อมไปด้านโน้น
นะครับผมอาวุโสกว่าเนาะก็ตอนนี้ก็จะได้นะก็ขอความร่มเย็นเป็นสุขขอความสุขสวัสดิ์จงบังเกิดขึ้นกับคุณมยุรีที่ได้เข้าสู่พิธีกรรมสรงสนานและการสรงน้ำเพื่อที่จะให้เกิดความเป็นสิริมงคลความร่มเย็นเป็นสุขให้บังเกิดขึ้นสาธุ เฮงดังปังรวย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  สาธุ ก็ขอให้พรนี้กลับคืนสู่คุณโอนะแล้วก็ขอให้ทำงานอย่างไม่เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยทำงานถวายองค์พ่อนะคำพูดทุกคำที่ออกจากปากคุณโอก็ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ขอให้ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชื่นคนเห็นคนชมคนเห็นคนรักแม้แต่เหล่าองค์ทวยเทพเทวาก็รักใคร่สาธุเฮงดังปังรวยครับ สาธุแล้วก็ขอให้คุณนิดนะเป็นช่างภาพประจำเทวาลัยภาพทุกภาพที่ออกไปสู่สายตาของสาธารณชนขอให้ภาพนั้นมีแต่ความเป็นสิริมงคลใครได้เห็นภาพนั้นก็เกิดความปลื้มปิติเกิดความรักความใคร่ขอให้เงินไหลนองทองไหลมารวมถึงสุขภาพแข็งแรงเฮงดังปังรวยรวยรวยและรวย
สาธุ
สา ธ
ุ รถมาต่อก้น
อ่ะโอเคเนาะอ่ะคนต่อมา
ค่ะ อ้อมเสร็จแล้วอ้อมไปทางโน้น
สาธุ ประมาณ
ไม่ได้ทาน
เป็นร่มโพร่มไทรเทพอะไรด้วยครับ สาธุสาธุเฮงดังปังรวย
มาเอาพึ่งลงมา
เอา
89
สาธุ
89
เอาเฮงดังปังรวยเอา
มันเหมือนที่ทำให้โชว์บอกได้ตัวอื่นจะได้ดัง
สาธุ
ว่าจะบอก
สาธุเอาเฮงดังปังรวยรวยรวย สาธุสาธุเอาเฮงดังปังรวยรวยรวย
เอมายัง เอมายัง
อ๋อ
อ๋อมืออาชีพ
มาไหมมา เอาเลยอ่ะเรามองกล้อง นะก็ ขอขอบใจนะคุณออสคุณแอนที่วันนี้ยังเป็นวันที่เรียกว่าปีใหม่ไทยและเราได้ระลึกถึงนะก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะได้ทำนี่อันนี้เขาเรียกว่าทำมุทิตาจิตก็คือการระลึกถึงพระคุณหรือบุญคุณของครูบาอาจารย์ นะก็ขออนุโมทนาบุญและดอกไม้พวงมาลัยนี้ก็จะไปถวายพระพิฆเนศต่อไปและเดี๋ยวเราจะได้นำพวงมาลัยนี้นะน้อมถวายเพื่อเป็นเครื่องสักการะองค์ แด่ องค์พ่อพระพิฆเนศนะในเทศกาลและเดี๋ยวไปล้างฝ่าบาทพระองค์นะอันนี้ก็ให้เราสงเขาเรียกว่าสรงสนามนะครับ ขอให้คุณแอนอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเด้อ สาธุเฮงดังปังรวยรวยรวย
เออ ลอง รอฟ้าก่อน
สาธุ ขอให้โชคดีโชคดี สาธุโอสาธุสาธุ ก็ขอให้คุณออสอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเฮงดังปังรวยนะ ลูกมา ก็เป็นอะไรอยากเป็นอะไรอ่ะอยากเป็นอะไรบอกมา อยากเป็นอะไร เป็นหมอ สาธุสาธุ สาธุ สาธุ เฮงดังปังรวย จุดธูปเตะจุดธูปได้